อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้ทุกคนกักตัวอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน เลยทำให้เหล่าคนบันเทิงหลายๆคนถือโอกาสเปลี่ยนลุคกันสักหน่อย อย่างหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์ที่ได้ไว้หนวดดกดำเป็นหนุ่มมาดเข้ม งานนี้เมื่อหวานใจอย่างสาวเบลล่าราณี ได้ไปออกงานอีเวนต์ออนไลน์งานหนึ่ง ให้สัมภาษณ์ถึงลุคนี้ของฝ่ายชายว่า ลุคไหนก็ได้ตามลุงสบายใจค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพี่เวียร์นั้นเขาติดใจกับคำว่าลุงหรือเปล่า เพราะล่าสุดลงรูปใน IG พร้อมแคปชั่นว่า ลุงที่ไหนจะใส่แดงจ๊าบขนาดนี้ GN ดอกคูณเสียงแคนไทยแลนด์บ้านพี่ ซึ่งแฟนๆก็ต่างเอ็นดูกันยกใหญ่ว่าลุงที่ไหนจะหล่อขนาดนี้ใช่ไหมล่ะคะ